คู่รักจมน้ำขณะจู๋จี๋ที่เบาะหลัง คู่รักที่กำลังสนุกในเบาะหลังของรถพลาดอย่างแรงที่จอดรถด้วยเกียร์ว่างริมฝั่งแม่น้ำ เมื่อต้นเดือนหนุ่มสาวร้อนรักวัย ยี่สิบสอง ปีได้มีเพศสัมพันธ์กันในเบาะหลังของรถจี๊ปวีน่าแบบออฟโรด ในขณะที่กำลังสนุกได้ที่ ครูพละเอฟเกนี เชอร์นอฟ กับยาน่า ครุชโควา แฟนสาวของเขาไม่ตระหนักว่ารถน่ะอยู่ในเกียร์ว่าง แรงกระแทกและบดขยี้ของพวกเขามากพอที่จะส่งรถจี๊ปไถลลงไปในน้ำ กว่าจะรู้ตัวอีกที พวกเขาก็ถูกขังอยู่ในสุสานใต้น้ำซะแล้ว หลังจากญาติแจ้งความคนหาย ทีมกู้ภัยก็ได้พบศพของพวกเขาอยู่ในรถที่จมอยู่ใต้น้ำ สื่อท้องถิ่นรายงานว่าการเคลื่อนไหวของพวกเขาก็คือสาเหตุที่รถไหลลงไปในน้ำ อย่างน้อยพวกเขาก็จากไปขณะทำในสิ่งที่พวกเขารักแล้วนะ